สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Roblox และก็รู้จัก Roblox นะคะ เราเนี่ยจะมา cast เกม Roblox กัน โอ้ยยังไม่ได้อยากเล่นอันนี้สักหน่อย นี่เราจะมา cast การวาดรูปได้แสดงฝีมือแล้ว แต่บางอันก็แบบ <gasps> งงนิดหน่อย โอเคห้าไปเลยเนี่ยสบายสบายอ๋อเร็วเร็วข้ามดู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 โอ้ my god เพลง เพลงเหรอโอ้ทำไงดีเนี่ยเอออันนี้งงอ่ะ คือ มันคืออะไรอ่ะ งงฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องทำยังไงอ่ะอื้ออื้ออะไร อะไรอ่ะอืมทำไมเป็นแค่นี้ อืมช่างมันเถอะแล้วก็ต้องมี ต้องมีสิ่งนี้ด้วย ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ ทำไมฉันวาดไม่สวยอ่ะ มันต้องวาดแบบเนี้ยปึ๊บ แล้วก็ฟืบปึ๊บ นี่ โอเค อืม แล้วก็วาดดาวไปสักหน่อยหนึ่งดวง ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคลบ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 โอเคต้องรีบวาดแล้ว เออเออกดยังลบอีก ชุบชุบชุบโอเค ฉันไม่ได้จริงๆอืมอืมส่งไปเลยไม่มีอะไรจะทำแล้วนะรอก่อนก็ได้เร็ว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 สิบสี่สามสองหนึ่งสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสอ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 งอุ้ยแค่นี้พอไหนไม่เสร็จแล้วก็จะให้คะแนนปลอบใจด้วยมาทำไมเขาว่าสวยฉันคิดอะไรไม่ออกเลย ต่อไปจะเป็นอู้อืออืออืมก็ได้นะอืมได้เยอะได้เยอะโอ้ทุกคนก็ไม่ได้ นั่นฉัน เออสองหนึ่ง ปึ๊บต่อไปของฉันแล้วของฉันอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ my god พี่ขอร้องเลยฉันไม่รู้มันวาดยังไง มันต้องมีคนอื่นมาฉันน่าจะไม่ติดอันดับแน่เลย ไม่งั้นมันก็เป็นปาฏิหาริย์ ผู้ชนะคือ What is that? What is that? ได้ อ๋อมีแค่สี่คนเองเหรอ เออ มีแค่สี่คนเองอะ ทำไมมีแค่สี่คนเองอะ ออกออกออก โอเค เราก็จะมา อะไรแคสอีกด้วย ขี้เกียจ เล่นนาน อันน้อย อืม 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 โอเค